สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันในช่อง อัพ Channel ครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็รบกวนกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อัพ Channel แหน่เด้อครับพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ทางแดนไกลที่ได้เข้ามารับชมก็เป็นกำลังใจให้อัพแหน่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเอางัวออกคอกครับพี่น้อง อันดับแรกก็สิพามาเบิ่งงัวก่อนเลยครับ จั่งสิเอาออกคอก ก็นี่เลยครับพี่น้อง ตัวผู้น้อยสองตัวครับพี่น้อง เอาไว้แยกคอกไว้ครับพี่น้อง นี่เลย ก็คือซื้อเขามาขุนครับพี่น้อง ต้นทุนเฮามันบ่หลายเนาะ ก็ซื้อเขามาขุน ขุนแค่สองตัว อันนั้นทางนั้นก็สิเป็นงัวแม่ลูกครับ สองแม่ ทั้งหมดนี่มันมีงัวแค่หกตัวเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ก็คือเฮาก็ได้ซื้อเขามาขุน ในราคาสองตัวนี่ ซื้อมา 26,000 ครับพี่น้อง รวมค่าส่ง อยู่ตลาด เขามาได้บ่กี่มื้อแล้วครับ เฮาก็สิให้เพิ่นนอนแยกคอกกันเลยเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ายามมื้อคืนนี่มันสิบ่ได้ซนกันครับ ส่วนมากงัวคันมาใหม่ๆ นี่สิคอกแคบหลายก็สินอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นคือคนนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คันคนหลายเฮาก็นอนบ่หลับเนาะ นี่เลย มีรางหญ้าครับ รางหญ้าแบบง่ายๆ เลยครับพี่น้อง เอาแค่ไม้แป้นเก่าเลยครับ ไม้เก่ามาตี เฮ็ดเป็นรางอาหารให้เพิ่น หญ้าก็กินเกือบเบิดครับพี่น้อง หญ้าเฮาก็ตัดเสริมยามมื้อแลงครับ ตัดมื้อละรถพุ้นเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่างัวเฮามันหลายตัวเนาะ อันนี้สงสัยสิเป็นงัวค่อนข้างที่จะมีอายุจักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าตัวอ้วนตัวใหญ่คักครับ เบิ่งเลย ตัวใหญ่เลยครับนี่ หนังเหี่ยวๆ เลย คิดว่าคันเอามาขุนนี่อาจจะใหญ่ขึ้นหลายเติบครับ ซื้อมายังตกแค่ตัวละ 13,000 หนึ่งครับพี่น้อง คันเอาไปเลี้ยงไว้อีกจัก 2-3 เดือนนี่น่าจะมีกำไรอยู่ตัวละหลายบาทอยู่ดอกมั้ง เบิ่งทรง อันนี้ก็บ่รู้คือกันครับ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดงัวขุนครับพี่น้อง ก็มือใหม่หัดเลี้ยงครับ นี่ก็จะเป็นแม่ชาโลเล่ครับ ชาโลเล่ ผมบ่รู้ว่าเลือดเท่าใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าลูกเพิ่นน่าจะเลือด 70 พู้นล่ะ เบิ่งทรง นี่ครับ ซื้อมาทีแรกก็จ่อยเด้นี่ ซื้อมาบ่แพงดอกครับ งัวแม่ลูก อันนี้ นี่เลย ตัว เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเนื้อมีหนังจักหน่อยแล้วครับพี่น้อง คือเฮาซื้องัวจ่อยเข้ามาเนาะ งัวมันเป็นงัวบ่มีหญ้ากินคือใดบุ สงสัยเจ้าของเก่าผู้เพิ่นเลี้ยงแต่กี้สิ งัวราคาตก ราคาลงมาก็สิบ่พากันหาหญ้าให้มันกินเนาะ สงสัยสิซื้อมาช่วงมันราคาแพง อันนี้เอามาฮอดก็มาเลี้ยงไว้ก็อ้วน กำลังอ้วนแล้วครับพี่น้อง อันนี้ลูกเพิ่น เจ้าสังทอง ใหญ่เติบเลยพี่น้อง เอาเข้ามาทีแรกอะ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งครับ นี่เลยพี่น้อง ตัวก็ใหญ่ ใหญ่เร็วอยู่เด้ เอามาทีแรกว่ามันสิเกิดได้ประมาณ 2 อาทิตย์นี่แหละ ซื้อเข้ามาอยู่นำ ตอนนี้ก็เริ่มสิเป็นบ่าวน้อยแล้ว บ่แม่นบ่าวใหญ่ เป็นบ่าวน้อยแล้วครับนี่ เป็นฮูปใหญ่ขึ้นมาหลายเติบแล้ว แต่ว่าฮู้คักเด้พี่น้อง ผมบ่เคยเลี้ยงงัวฮู้ปานนี้จักเทื่อ <laughs> อันนี้คนจับ จับได้กอดได้เนาะ อีกแม่หนึ่งก็สิเป็นนี่เด้อครับ แม่ดาว นี่ แม่นี่ก็ ที่แรกเอามาก็กระดูกหลายกว่านี้เด้อครับนี่ กระดูกแบบเบิ่งบ่ได้เลยล่ะ เป็นงัวจ่อยเนาะ เข้ามาไว้ พอแต่เอามาเลี้ยงไว้ประมาณ 3 อาทิตย์มั้ง ได้ 3 อาทิตย์แล้วล่ะครับ 3 อาทิตย์กว่า ก็ค่อนข้างที่จะมีเนื้อมีหยังอยู่ แต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามเด้พี่น้อง ลูกเพิ่นเอาหัวออกไป มันสิหัวขัดปองเด้ นี่เลย ลูกเพิ่นก็อ้วน นี่แหละ หมุนหัวมาหาคนนะพี่น้อง เบิ่งเลย อ้วน กำลังใหญ่ครับ ที่แรกเอามาก็บ่ใหญ่ปานนี้ดอก ลูกเพิ่น ใกล้สิส่ำแม่แล้ว เลี้ยงครับ หญ้าดีๆ นี่ก็พอเลี้ยงไว้อยู่เด้พี่น้อง มันก็เลี้ยงแก้เซ็งแก้หยังเฮาไปเนาะ สิเลี้ยงมันคักบ่ได้ดอกงัว เลี้ยงมันเป็นอาชีพ เลี้ยงบ่ได้ดอกผมว่า เที่ยสิได้ขายเนาะ แต่เลี้ยงเล่นๆ ไปไคอยู่ เฮาบ่ต้องคิดต่ออิหยังมันหลายครับ นี่เลย แม่ดาวนี่ก็ซื้อมา 36,000 35,000 36,000 พุ้นเด้พี่น้อง รวมค่าส่งมานี่ สูง โอ้ย เพียงคอผมบ่ได้ บ่แม่นร้อย เกือบพอ 150 ผมว่า ผมสูง 165 เนาะ เบิ่งเลยครับ ตัวใหญ่ ตัวอ้วนดีครับนี่ เอามาฮอดเลี้ยงไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เพิ่นขึ้น ได้เอาพ่อพันธุ์ช็อกโกแลตมาใส่ครับนี่ มีใบมีหลอดพร้อมพุ้นเด้พี่น้อง แต่ว่าตัวลูกเพิ่นนี่ โอ้ คันมันขายนี่สิได้ราคาหลายบาทอยู่เด้นี่ เบิ่งเลยครับ หนังเหี่ยวๆ ย่นๆ เลย ตัวใหญ่เลย หูพร้อม ทีแรกเพิ่นมาเพิ่นก็สิเหงาอยู่นะ ซื้อเข้ามาเพิ่มนะ <laughs> ซื้อเอา ซื้อเอา เบิ่งเลยพี่น้อง ฮางหญ้าเฮาก็เฮ็ดกันง่ายๆ เลยครับนี่ รางอาหาร ไม้คือเก่านั่นล่ะครับ เอาไว้ให้เพิ่นกินหญ้า ถ้าเฮาเสริมหญ้ายามมื้อแลงได้นี่ คันเฮาบ่ขี้คร้านตัดหญ้ามาให้กินนี่ ใหญ่ไวเลยครับ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ ทีแรกก็บ่ใหญ่คักปานนี้ดอก เลี้ยงคราวเดียวก็อ้วนแล้วครับ พุ้น เบิ่งเลย สังทองอยู่ใต้ตารางเถียงได้ครับ บ่ทันใหญ่ปานใดดอก งัวอายุแค่ ผมคิดว่าประมาณ 2 เดือน บ่ถึง 2 เดือนนะ เดือนกว่านี่แหละมั้ง แต่ว่าใหญ่คักครับ แม่เพิ่นน้ำนมดี เลย แม่เต่า ตั้งชื่อว่าเต่าเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเชื่องช้าอีหลีครับ เชื่องช้าแฮง นี่เลย คอกเฮาก็เฮ็ดให้เป็นคอกแยกเลยเด้พี่น้อง นี่ เฮ็ดเป็นคอกแยก เข้าซ่องมา ขัดไว้ อันนั้นก็เข้าซ่องเข้าไปแล้วก็ขัดไว้ครับ นี่ ใส่ไม้รัดไว้เลย บ่ให้ออกมา คือเฮาให้นอนให้หลับอิ่มอย่างเต็มที่ครับ เพราะว่าเฮาเลี้ยงให้เพิ่นอ้วนเนาะ เฮาก็พยายามสิให้เพิ่นได้กินดีที่สุด นอนหลับดีที่สุดครับ เคยคิดว่า โอ้ ผู้เฒ่าจั่งใดไปเกี่ยวหญ้าให้งัวได้ เจ้าของเอามาเลี้ยงแล้ว รู้สึกเลยครับ เข้าใจแล้วความรู้สึกอยากให้เพิ่นได้กิน เลยเข้าใจ <laughs> ทีแรกก็บ่คิดดอกว่าเฮ็ดจั่งใดสิเกี่ยวหญ้าให้เพิ่นกินได้ซุมื้อ เอ้า แต่ว่าเราเห็นหญ้าเราก็อยากจอดรถเกี่ยวเด้พี่น้อง ขี่รถไปตลาด จั่งใดบรรยากาศ นี่นะครับ คอกงัวนี่ก็ ผมบ่ได้มาเฝ้าแล้วครับ ให้พ่อกับแม่ลงมาเฝ้า เพิ่นก็พากันนอนเถียงๆ แหละ นอนดมขี้งัวอยู่นี่แหละครับ เบิ่งเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สวยแล้ว ทันได้เอาออกคอกอยู่ ผมว่าสิมาเอางัวออกคอกนั่นแหละ แต่ว่าบ่ทันได้นี่อยู่ หนึ่ง ครับผม พี่น้อง ผมว่าถ้าเฮามาเฮ็ดเกษตรนี่ ถ้ามีทุนเล็กน้อยนี่ ผมว่าซื้อเอางัวรุ่นนี้ครับนี่ งัวหนุ่มเข้ามาขุนนี่ อ้วนไวครับ ตัวอ้วนตัวหนาดี แต่ว่าสิเอามาเลี้ยงอีหลีก็หาเอาตัวฮู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาขุน ถ้าเอามาฮอดซนหมู่นี่ เฮาก็บ่อยากเลี้ยงปานใดเด้เนาะ เฮาก็สิอยากฆ่ากินไปทางนี้หลายกว่า นี่นะครับ ราคา13,000นี่ ผมว่าซื้อมาก็พอซื้ออยู่เด้ ผู้นายฮ้อยเพิ่นว่าถ้าขาย14,000ได้ก็ขายเอากำไรโลดเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ก็สิบ่ขายหรอกครับ เลี้ยงไว้นี่ล่ะให้เพิ่นใหญ่ นะครับ สำหรับพี่น้องที่เบิ่งมาจนฮอดตอนนี้เนาะครับ ก็รบกวนเลยนะครับพี่น้อง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อัพ Channel ครับ กดไลค์กดแชร์ อย่างน้อยๆก็กดติดตามเทื่อเดียวเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ นี่เพื่อเป็นกำลังใจให้อัพ Channel ได้ถ่ายคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ